นู่นนักเรียนกำลังจะเตรียมนอนแล้วนะรู้นั่นน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปก่อนนะคะเปิดคลิปก่อน เปิดตอน คุณครูขึ้นดีกว่า หาตัวหมุนเหรอคะพี่พาตัวหมุนก็หาเจอแล้วค่ะเมื่อกี้หามีดอีก
เจอเจอเจออันหนึ่งหายอันหนึ่ง
เจออันหนึ่งหายอันหนึ่งหามีด
อ๋อ
ไม่ค่อยเห็นพี่เล็กใส่ขายาวเลยไม่เอาเพิ่งเพิ่งไปตัดหญ้ามาค่ะเพิ่งตัดหญ้ามา
ขี้อีกแล้วเหรอ
เลยใส่ไม่ได้ค่ะ
เพิ่งเก็บไปมันมาขี้อีกแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้กองทำไมมันทองจับเลย
พี่เล็กโยนโซ่ยังไม่คล่องต้องให้ปู่เหมาทำให้ดูนานเห็นไหม เอฟ ซี บอก ยันยองเธอโยนโซ่ยังไม่คล่องต้องให้คุณปู่ทำให้ดู
ครับ
ทำให้ดูบ่อยไม่ได้เดี๋ยว
เอาเลย
ทำให้
มันยกครูไม่ถูก
ทำให้ดูบ่อยไม่ได้
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
อ่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
เอาเลย เดี๋ยว เอาเลย
อ่า
เอาเลย เอาเลย
เจ็บลงครับเจ็บลงนักเรียนเจ็บลง
เอาเลย
โอ้
ลาเลย
นอนลงลูกนอนลงแล้วเฮ้
เอาเลย
ต้องให้สั่งด้วยเหรออืมโน
เออหนอ ต้องฟังแต่เสียงคุณปู่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ปั๊บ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 
อืม
เอา
อืม
เย้ เอากัน
จะได้พาไปยืดเส้นยืดสายไปเล็มหญ้า อ่า
เอา
ธรรมชาติ
โอ้
ด้านนอกนะคะนักเรียนของเราก็เป็นนักเรียนแบบว่า วี ไอ พี เรียนเฉพาะ อ่าอะไรนะพื้นที่ส่วนตัว
หาเรียก
เน้นระวังไหม
ปิดเอง
ไม่ใช่ไพศาลบิดไว้หรอยัง
ยัง
เสียงคุณปู่คือเสียงมีเมตตามีเสน่ห์ค่ะป้าติเถอะ เออ บรรเลงอยู่
เสียงมีเสน่ห์ยอดกระปุกออมสินหน่อยครับ
โอ้เสียงมีเสน่ห์หยดกระปุกออมสิน
เนี่ยไอ้กาแม่ไอ้กาทว่าจับยะแล้ว
ต่อเลยลูก
ฮะ
ต่อหรอเลย
เราลองหน่อย
ต่อดีเลย
เอาแล้วงั้น
ต่อถึงว่า
ต่อของมันเนี่ยหัวกี่เอ้า
ต่อยิง
ทีนะต่อซีไงล่ะ
ตอนตอนเลยเบื่อ
เยเลยเนาะ
เจ๊
เอาหน่อยเบื่อ
หมีดำลบ
เอ๊ะตัวอ่ะนี่
ผู้จัดการครับผู้จัดการ
หมีดำลบหมีดำ
นี่
ดูดะหมีดำเกินไปแล้ว ผู้โดยสารยังไม่เข้าที่เลยอ้วน ขึ้นบินซะแล้วอะไรเนาะ
เฮียเอาหน้าจูฮอบจีรอนเอ่อที่ไม่เห็น
เจ๊ เจ๊เลย
อืมไอออนไหน เดี๋ยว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 ตามให้เอาละ
รอคอยเด้อ
อ่ะส่วนไลฟ์สดก็ดูหลัก มารอไปก่อนนะคะ
เฮ้ยลากไปเอาไป ทุกไปอะไรวะนี่มองเลยเนาะ
รับอ้อยแล้วนักเรียนของเรารับอ้อยแล้วก็
เฮ้ยไปเจอนะดิ่งจังงัดนะพี่
ไป ไปเข้าห้องเรียนก่อนนะขออนุญาตไลฟ์
ครับผมสวัสดีครับ
เอาหมูไปไหนเนี่ยเอาหมู
อยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม วันนี้มันกี่กี่ค่ำแล้วยายนี่
วันนี้จะดีนะโอ้โหดูขาที่ห้าไหมเดินลากดินไปเลย
ขาใหญ่เนาะ
โอ้ใหญ่กว่างวงอีกนั่นน่ะ
กล้าไปใกล้แม่นี่เจอเสานี่ไม่ใช่จะตื่นเสาอีกบ่น
มันต้องทำตอหม้อไว้ข้างๆเลย
ไม่มัดอ้อมไว้เลย
ตัดเอาเลย
อ้อมต้นเสานั้นก็ไปผูกไว้เลยกับต้นเสายังไงก็ไม่พังหรอก เขาใส่เหล็กมีแต่เหล็กใหญ่ๆ
โอ้เสานี้มาตรฐานต้องห่วงหรอก
เออเสาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแหละ
เนี่ยทำแต่เสาเนี่ยหมื่นกว่าคะแนน <laughs> ไม่หมื่นกว่า
เฮ้ยไม่อยู่
หามุดบ้านอะไรเนี่ย
เกือบเกือบสองหมื่นฮะ
เออสองมันอยู่
หามุดบ้านอะไรเนี่ย
สองหมื่นกว่านะ
เออยังไม่ค่าช่างอีกเลย
เพราะว่าเหล็กไงมันเหล็กมันมีแต่เหล็กเหล็กใหญ่
ไม่ค่า
เหล็กสี่หุ่นเหล็กบ้องอ้อยด้วย
ค่าเล็กกับค่าปูนที่มางวดก่อนอ่ะมันมือมันเกือบหมื่นแล้ว แล้วก็ค่าไอ้
วัน
ที่แข็งมีเท่าไหร่
คาเทก็สามคิว
โอเคมันก็สิ
ก็เอามาเทอันนั้นอีกก็ หินทรายอีกด้วยนั่นไปซื้อมาอีกด้วยนั่น
มันไม่พอ
ก็ว่าหมื่นกว่าน่าจะอยู่กับสามหมื่น
โอ้สองหมื่นกว่า เพราะว่ามันใหญ่เด้
เหลือค่าช่างนี่แหละ
แล้วก็ทำแบบเหล็กก็มาตรฐานด้วย
เอาไว้ยากกี่แล้วเท่า
ฮะ
ดูหนุ่มเสกนะคะทุกท่าน ตรงนี้หนุ่มเสกก็ไป เล่นโคลนอยู่ข้างนอกแล้วนะ
เชือกยาวเลย
เป็นช้างแดงครับเป็นช้างแดง ช้างแดง <laughs> ช้างแดงติดดิน เห็นไหมกันจูล้อเนี่ยนะตัวยูเนี่ยนะตัวบิดตัวยูนะปัดอะไรฮะ
ดูผู้จัดการค่ะ
ผู้จัดการของเรานี่แน่นอนนะครับ ไม่มีการละเว้นปฏิบัติหน้าที่เกียร์นายขีจาบนบักกีกีนายกี
สวยมาก
เกียงมันเนกีกีบังกี ครับ ว่าไงเข้าหรือยัง ฮะ
เพราะว่าหมูมา
หมูมาไล่เป็ดเข้าคอก
หมูมาเลย
บึนไปเกลียจ้าจ้าที่เกลียสองหลัง อ่าฮะนี่นะครับดูนะครับดู บรรยากาศกลางสวนพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นวันที่สองนะคะหลังจากที่แบบว่า ขาดเรียนมาที่สอง
ไม่ได้ขาดเรียนครูนั่นแหละ
ก็นั่นแหละจะขาดเรียน
นักเรียนไม่ได้ขาดแต่ครูนั่นแหละตัวการ
เอา
ครูตัวการ
โอ้ ทำอะไร
นู่นหมูให้อาหารปลาอยู่โน่นนะครับ
แบบนั้นเลยบอก
หมูให้อาหารปลา เข้ามาก็ต้องให้อาหารปลาอาหารเป็ด
ปลาให้อาหารเป็ด
ไม่ต้องให้เยอะมากหรอกละเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวน้ำมันเสีย
อะไรเตียวเตียว
ให้เยอะมากเดี๋ยวน้ำมันเสีย นี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับตูลู
หน้านี้จะเหมาะมากเลย
ยุงกัด
อ้าว เอฟ ซี ท่านใดจะตบก้นตูลูมาตบเด้อเดี๋ยวจะพาไปตบ นี่มาตบตูดเลย ใครจะตบตูดตูลูเอาตบ ตบเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะใครจะตบตบเลยนี่ตบตูดให้เลย
ตกถูกห้องก่อน
<laughs> ให้ตบตูด ขนตาเป็นยังไงขนตางอน
คนอยากดูขนตา
ช้างขนตาส่วนมากจะไม่ค่อยยาวนะครับ
แต่บางเชือกยาวเลย
ก็มีแต่ก็มีไม่เยอะที่ขนตายาว
ไม่ยาวแต่ว่า
นี่นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้า วันนี้ก็เลยพา
คุณย่าจัดการให้แล้วเหรอ เราว่าเราจะไปสนับสนุนอยู่แต่กระเป๋าตังค์ไม่มี
นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ทำงานจนไม่รู้กระเป๋า
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ทุกแรงและทุก กำลังแรงใจนะครับ
กับเขาเอา
อืมนะครับ
เพราะว่าเขาจะมีการแข่งขันเรือยาว
นี่แหละครับก็จะประมาณนี้เลย
รำนาวา
ขี่ขี่แสงสวายามขี่ขี่บอลประกัดกระตัวประกัดสมเลย
ข้าวเกี่ยวน้ำ
เออเออเมื่อกี้
มีแข่งเรือยาว
เดี๋ยวพร้อมวันไหนจะพาออกเดินถนนแล้วก็จะให้เพื่อนเดินด้วยนะครับ จะพาพ่อเสกเดินด้วย หลังจากนั้นถ้าโอเคนะครับก็เตรียมรับเตรียมบุ๊กรับงาน เตรียมรับงานนะครับคอยดูนะครับ เอฟ ซี
เตรียมรับงานได้ไหมวันนี้มีแต่คนบอกว่าตูลูมีไหมในป้าย ถามแล้วถามอีกแล้วตูลู
ก็เตรียมตัวรับงานนะครับ
โอ้ไม่กินดอก
โอ้ สวยขนาดนั้นไม่กินบ่
กำลังพิจารณาอยู่
กำลังดูว่าเป็นหญ้าอะไร
อับโบ
โอ้ไม่น่านะไม่น่าอับนะ ยากนั้นยังกินยังไงอ้อยยังติดปากอยู่ อ้อยยังไม่หมดนั่น
อ้อยที่เดินหอบมายังไม่หมด
วันนี้ต้องเตรียมตัวนะครับ แต่ตอนเย็น
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเราอะ
ตูลูเอ้ยตูลูพรุ่งนี้ห้ามดื้อเด้อ สามวันนู่นเด้ไปนี่ เพราะว่านู่นแหละ วันที่สิบนี้ก็พรุ่งนี้ก็ลำไปมาดเนาะสิบเอ็ดก็นู่นแหละ อำเภอสุวรรณคูหานู่นนะ หนองบัวลำพูน่าจะเดินทางกลางคืนเลยละมั้ง ไม่รู้ก็แห่ตอนไหนอยู่นู่นนะ ยังไม่รู้เลยว่าเขาแห่ตอนไหน ถ้า ยังไงก็ต้องเดินแหละเพราะว่ามันระยะทางมันสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยกิโลอ่ะ สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยนิดๆ
ตอนตรงนี้เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งให้ให้เริ่มพิธีงาน
ช้างกี่เชือกพรุ่งนี้
เก้า
น่าจะน่าจะหลายเชือกอยู่มั้ง เนี่ยเราจ้าทางไหนนั่น ถามจ้าทันที เข้าไหมล่ะเป็ดเข้าคอกไหม
เอาไปให้เอานั้นด้วย แม่แม่ไลฟ์สดช่องอามูดูเด้อ
ไปไปอ่านหน่อยไปอ่านหน่อยเขาไลฟ์สดไว้อยู่
ไปนู่นด้วยบอกหรือแค่ตรงนี้
ทีนี้พอคำแล้ว
แค่นี้แหละ
เอาเขาจะได้ลง
ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับก่อนจาก ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม บายบายตุลูสวัสดีครับไหนตุลูบนสูงดูสิ ตุลูสวัสดีครับตุลูตุลูตุลูบนสูงดูสิคือไหม โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้กิน กินอย่างเดียวไม่ฉนครับไม่ฉน สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับอืม